สวัสดีจ้ะพี่น้อง ข้อยก็ผสมปูนให้สามีอีกแล้วเด้อจ้ะ ผสมปูนให้เพิ่นก่อ ก่ออิฐจ้ะ ก่ออิฐ ผสมไปคนโคเลโคเลไปจ้าเฮ็ดตามที่
Did you put that water before you mix them together?
เพิ่นบอก เอาทรายมาใส่สามคุ ปูนคุหนึ่ง ทรายมันเปียกก็เอาน้ำทยอยเทใส่ย้านมันเหลวจ้าพี่น้อง เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกจ้ะพี่น้อง คนไปคนไปโคเลไปจ้า ตามที่เพิ่นบอกค่อยค่อยคนไป เมื่อยก็อดเอาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด อิโตนสามีเลาเฮ็ดผู้เดียวจ้ะ ถ้าบ่ช่วยเลาก็บ่มีไผเฮ็ดช่วยจ้ะพี่น้อง สิจ้างคนมาเฮ็ดก็บ่ถูกใจเพิ่น มีแต่เมียนี่ล่ะที่อดเฮ็ดนำได้จ้ะ ตามที่เพิ่นบอก สู้ไปนำกันล่ะจ้า มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งจ้ะ ได้อยู่นำกันชีวิต ลูกค้าก็บ่ค่อยมีจ้ะ มันอยู่ อั่น มันเรือนข้อยมันอยู่ข้างใน อั่น หลืบ มีแต่คนที่แบบรู้จักปากต่อปาก หมู่ต่อหมู่บอกไปจ้ะ เขาก็โทรมาจอง มีก็เอาลูกค้า บ่มีก็อยู่แบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง กับสามีเนาะจ้า บัดนี้ก็สิ อั่น แล้วเวียกกับสามีแล้วก็ ข้อยก็ อั่น มาเฮ็ดคอกให้ อั่น หมาเด้อบัดนี้จ้ะ เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยจ้ะพี่น้อง อั่น แอ้มไม้ฝาจ้ะบัดนี้ ไปซื้อไม้ฝามา อั่น มื้อวานนี้จ้ะ ซื้อไม้ฝามายี่สิบเส้นจ้ะพี่น้อง ไม้ อั่น ที่เขาตัดไม้เลื่อยน่ะจ้ะ ยาวเมตรหนึ่ง กว้างเก้ามิลจ้ะ แผ่นละสิบบาท เฮ็ดเอาเองเบิดจ้ะพี่น้องเอ้ย มาแอ้ม ยิงสกรูแล้วก็เอาน็อตขันจ้ะ ค่อยเฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยจ้ะพี่น้อง หมุนออกหมุนเข้าอีกละข้อยก็ได้ มันบ่ตรงก็ได้ เฮ็ดให้ อั่น ลูกชายหล้าแล้วจ้ะ อั่น ลูกชายกกจ้ะ อิโตนเพิ่น เทิงเฮ็ดเทิงเบิ่งจ้ะ เทิงตั้งกล้องเทิงถ่ายวิดีโอเองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองเบิด อยากให้พี่น้องรับชมรับเห็นเนาะจ้ะพี่น้อง ชีวิตข้อยเป็นจั่งใดแต่ละมื้อ เมื่อยเดะพี่น้องเอ้ย คันมีคนถือกล้องจับกล้องถ่ายวิดีโอให้คือสิคักจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเทิงเฮ็ดเอง เทิงถ่ายวิดีโอตั้งไว้ชัดแหน่บ่เห็นแหน่จ้ะ เฮ็ดไปพอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ได้มีความสุขแต่ละมื้อจ้ะพี่น้อง อยู่แต่นำอันนี้ล่ะจ้ะข้อย อันได้ออกไปข้างนอกก็ไปซื้อกับข้าวไปกินข้าวนำสามีแค่นั้นล่ะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดงานคือแต่เก่าเนาะ เฮ็ดงานแต่เก่าไปพบเจอเพื่อนพี่น้องตามห้างตามหยัง อันนี้ผัดบ่ได้ไปไส อยู่แต่นำสามีจ้ะ มีลูกค้าก็รับลูกค้า เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันข้อยเบิ่ง ตรงแหน่บ่ตรงแหน่ไม้มันบ่ตรงกันจ้ะพี่น้องเฮ็ดตามอัน บ่มันก็มันก็มัน มันกะขนาดบ่ได้เนาะ อั่น ซื้อไม้พาเลทมาจ้ะ กว้างเมตรหนึ่ง ยาวเมตรหนึ่งไม้พาเลทร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ซื้อไม้พาเลทมา หนักหนักพี่น้องเอ้ย สิย้ายแต่ละเทื่อซุกเอา มดลูกจนดูนออก เจ็บไปเบิดนำแข้งนำขาพี่น้องเอ้ย เอาเอาหมุนน็อตเด้จ้ะพี่น้อง ไม้ฝาใส่หมุนน็อต ตรงแหน่บ่ตรงแหน่ไม้มันบ่ส่ำกันนะจ้ะพี่น้อง บางอันก็ฮอดเมตร บางอันก็เก้าสิบเซน บางอันก็แปดสิบเซน บางอันก็เลยเมตรหนึ่ง เราก็เฮ็ดตามที่เรา อั่น ได้บ่ต้องพิถีพิถันมากมายดอก มันก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ พอดีงาม ไปละจ้ะ
ป้าไปกินข้าวลูก
เอาบัดนี้ อั่น พาลูกย่างเลาะก่อนพี่น้องจ้ะ
ไปเมื่อ
พาลูกสองตัวย่างเลาะเบิ่งชมสวนชมไร่ชม
โอ้ยหญ้าหลายขนาด ฝนบ่ตกน้ำบ่เต็มร่องนะยายปีนี้น้ำบ่ค่อยมีเลยพี่น้องจ้ะ
ทุ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย ร่องน้ำฝน ฝนบ่ตก
ฝนอันบ่ดีคือปีกายปกติซ้ำนี่เดือนนี่น้ำสิท่วมร่องเลยจ้ะ
บ่ตกหั้นดีเนาะปีนี้จ้ะ แต่เก่าเดือนนี้น้ำล้นร่องแล้วจ้ะน้ำหลายแล้ว
อย่าลงไปลูกไปไป
ฝนบ่ตก
มาคำคุณ
ฝนบ่ดีฝนบ่ตกหลายโลด
มันสิตกน้ำเด้อหันลูกมามาคำคุณ
ค่อยค่อยตกมันแบบฝนบ่ดีนั่นหญ้ามันป่งเนาะจ้ะ
ป้าแจ๊กไปกินข้าวปะ แจ๊กคือบ่ไปนอนเฮือนเฮามื้อนี้
สังเกตเบิ่งถ้าหญ้าขึ้นดีดีนี่ฝนบ่ดี
เมื่อคืนนี่แม่เฮ็ดเฮือนให้แล้วล่ะแจ๊กคือบ่ไปนอนเฮือนเฮ้อลูก
ถ้าหญ้าบ่ค่อยอันนั้นปานใดก็แสดงว่าฝนดีจ้ะเพราะว่าอั่น
เฮือนแจ๊กขนาแม่เฮ็ดให้แล้วล่ะฮะ
ฝนตกหลาย
อะจุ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 อืมไปลูก
หญ้าบ่ขึ้นมันตายเนาะอันนี้ผัดฝนแบบบ่ค่อยดีหญ้ามันก็เลยงาม
ไปกินข้าวปะ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนน่ะจ้ะ
มา อุ้มไปใส่ก็ออกมาคือเก่า
หญ้ามันถูกแดดถูกฝนมันก็งามจ้ะพี่น้อง เพิ่นแจ็กกี้เพิ่นน่ะ
มันเคยนอนเห็นเนาะ
เพิ่นอั่น
มาลูกมา
อิโตนเพิ่นนะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดเรือนให้เพิ่นนำ
เอาอีโตนมันเนาะ
จักเพิ่นสิสี่ปีได้พี่น้อง เพิ่นบ่อยู่มื้อคืนอุ้มมาใส่ก็ออกแล่นออกไป
มันเห็นอาน้องได้ก็เลย
มันบ่เคยนอนเรือนเนาะ มันสิว่าเราขังมัน
ไปลูกไป ไปไปกินข้าว
มันบ่อยากอยู่บ่มื้อนี้
กินข้าว
ไปพู้นล่ะไปอยู่เถียงตาล่ะ
มาคำคุณ
ย้านเราอุ้มมาใส่เรือน
มาลูกมา
หรือแนวใด
คำคุณเอ้ยไป
น้องผัดบ่ติแต่บอกเข้าบ้านเข้าบ้านแล่นเข้าไปในเรือนเลย
เมื่อ มีแต่หญ้าตาคือบ่หัวมาลามนี่นะแม่
แล่นเข้าไปในเรือนในกรงเพิ่นเลย
หญ้าหลายเถอะหมอง
เลี้ยงแล้วก็แพงจ้ะพี่น้อง
ไปลูกเมื่อ
แล่นนำเรานี่จำเสียงแม่ได้
มา
เสียงแม่ย่างไปไสแม่เว้าอยู่ไสก็แล่นไปนำแม่
แม่เมื่อกันได้เนี่ย ป้าแจ๊กกินข้าวปะ มาเยอะ
คือคนเนาะจ้ะหมาก็มันแพงเจ้าของมัน
มาลูกมา คำคุณ
เราบอกให้มาก็มาเดะ แล่นย่างไปนำเรา
ป้าแจ๊กกินข้าวลูก มาคำคุณ
แจ็คกี้ ผู้ใหญ่ละชื่อแจ็คกี้ ผู้น้อยละค้ำคูณจ้ะ เลี้ยงพอมีหมู่เป็นรักษาเฝ้าเรือนเนาะจ้ะพี่น้อง
ไปลูกไป
พอให้มีความสุขทางใจ
น้องลูกน้อง น้องน้องลูกน้องหยอกหยอก
บ่มีหยังอั่น อยู่สองเฒ่าเนาะจ้ะ พอได้มี อั่น หมาเฝ้าเรือน
มา
สองตัวพอดี หลายหลายเมื่อย
แจ็คมากินข้าวมาลูกมา
สองตัวนั่นล่ะจ้ะ จั่งกินอิ่มนอนแซ่บ เอาเอาแล่นแข่งกันลูกข้อยพี่น้องเอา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 
ไปกินข้าวลูกคำคูณมาอย่าแวะได้มาแม่มาแม่
พู้นแล่นแข่งกันขนาดเพิ่นก็ได้เอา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 แจ็คกี้ฮ้องมากินข้าวจ้ะพี่น้อง
มาแจ็คมากินข้าวมาลูกมาแม่จะเอาข้าวให้กิน
เพิ่นทันได้กินข้าวเช้าน้องเพิ่นน่ะกินแล้วเหลือแต่อ้ายบัดนี้
บ่นอนเฮือนได้แจ็คกี้เฮือนเพิ่นแล้วแหละเฮือนแจ็คเด้พี่น้องแจ็คเนี่ยเนี่ย
เลยฮ้องเพิ่นมากินข้าว
ตาให้กินแล้ววะ
ข้าวเพิ่นกิน
ข้าวแจ็คได้บัดกินข้าว
ผู้น้องน่ะกินแล้ว กินก็แต่แม่ลงมาหิวข้าวฟ้าว ตื่นมาข้อยก็ฟ้าวต้ม
ข้าวแจ็คกี้จ้ะพี่น้อง
โครงไก่ใส่ซิงกี้ใส่ตับใส่มื้อนี้ใส่ฮอตดอกให้เพิ่นผู้ละสองอัน
อย่าไปกินของข้าวได้ของอิ่มล่ะ มาข้ามคุณมันสิกัดนั่น
ไปไปแม่ลูกหั่น
แจ็คสิกัดมาพี่ลูก
อ้ายสิกัดเดะนะมันมัน มันหวงเนาะ แจ็คกี้มันย้าน อั่น น้องมาแย่งความรักก็บอกมันว่าบ่ได้แย่งความรัก เอาน้องมาอยู่เป็นหมู่
ของคำคูณกินหมดแล้วไงอันนี้ของแจ็คลูก
จั่งมีเพื่อน อือ ถ้วยข้าวเพิ่นน่ะเบิดแล้วเหลือแต่อ้าย อ้ายยังบ่ได้กินก็เลยฮ้องเอาอ้ายมากินข้าว
นี่ของแจ็คเด้ออะแจ็คคำคูณมันสิกินของแจ็คอันนี้ไป
มันยังหวง มันยังหึงเจ้าของอยู่หั้นนะ หวงเจ้าของอยู่ ย้านเรา อั่น บ่แพงมันก็แพง ให้ความรัก หมาก็คือคนจ้ะพี่น้อง สัตว์เนาะ กินบ่ค่อยหลายเดะแจ็คกี้ยังเหลือเดะจ้ะพี่น้อง เหลือก็น้องไปกินเดะบัดนี้ ขนาดให้น้องหลายกว่าน้องยังเบิด แจ็คกินบ่เบิดเดะนะ มาจ้ะบัดนี้พี่น้อง
ทาสีให้ลูกก็จ้ะพี่น้อง
มาเฮ็ด อั่น ทาสีเด้อจ้ะบัดนี้ ทาสี อั่น ให้แจ็คกี้ ทาสีฟ้า เพิ่นนั่นสามีผสมสีให้ สีเข้ากันกับหลังคาเลยฟ้าเทาจ้ะพี่น้อง แดดแดดเดะนี่จ้ะ ทาตากแดดให้มันแห้ง สี อั่น เหลือหลายหลายก็แต่เฮ็ดเรือนจ้ะ เพิ่นก็เลยจับสีนั้นสีนี้มาผสมกันก็เลยเป็นสีคือหลังคาเลย แล้วผสมให้ สามีผสมให้ ทาทาแดดแดดพอดีแดด ตากแดดให้มันแห้งนะจ๊ะพี่น้อง แห้งไว ทาไปมั่วมั่วจ้ะ บ่ค่อยละเอียดปานใดดอก พอได้ทา กันอั่นฝนตกใส่ไม้มันจั่งบ่ดอกบ่หักหั้นนะจ้ะพี่น้อง ทาทาไป สีมันเหลือ สีหลายหลายก็ ก็แต่เฮ็ดเรือนหลังใหญ่มันเหลือ ซื้อซื้อซื้อมาแล้วมันเหลืออย่างละเล็กละน้อย ปองละน้อยละน้อย ผสมกัน เรือนแจ็คกี้ อั่น มาตรฐานงามกว่าเรือนค้ำคูณเรือนน้องมันอีก เพราะว่า อั่น หลังหลังที่สองเรารู้จักวิธีเฮ็ดแล้วเนาะ หลังแรกยังบ่รู้จักวิธีเฮ็ด งมงมซาวซาว หลังนี้เรารู้จักเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไป หลังที่สองก็เลยรู้วิธีเฮ็ด ทาทาทาไปข้อย ตากแดด แดดเท่าใดนี่จ้ะพี่น้อง สิตูดมาเข้าร่มผัดหนักแท้ ก็เลยทาตากแดดพอดีให้แดดมัน อัน เผาอันตากสีให้มันแห้ง เข้าไปในซึมไปในไม้นะจ๊ะ ไม้ธรรมดาจ้ะพี่น้อง ไม้ในโรงเลื่อยไปซื้อเขามา แผ่นละสิบบาท มันบ่พอกับอันนี้เรือนแจ็กกี้ไม้อัน อันซีเมนต์บอร์ดที่เขามันเหลือสร้างนะไปค้นเห็นเหลืออีกมัดหนึ่งก็เลยเอามาเฮ็ดเรือนให้แจ็กกี้จ้ะ อันพรมพรมหมาเนี่ยจ้ะพรมแจ็กกี้กับพรมลักกี้ เอ้ยกับพรมอันคำคูณ เอาไปตากตอนเช้ามามันแดดก็เอาออกตากให้เพิ่น ตอนแลงก็เก็บเข้าเรือนให้เพิ่นที่นอนเพิ่น เลี้ยงแล้วก็แพง ทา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 มั่วมั่วไปแล้วพี่น้อง คะแนนสีมันซึมเข้าไปในไม้นะจ๊ะ เปื้อนเบิดมือข้อยลืมใส่ถุงมือพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะบัดนี้เรือนลูก สองหลัง โอ๊ย เวลาก็ไวไวค่ำแล้วพี่น้อง มืดค่ำเนาะ คราวเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลา บัดตอนอั่นบ่มีเวียกเฮ็ดน่ะเวลาคือช้าแท้ บัดพอมีเวียกแล้วอยากดึงฮอดเข็มนาฬิกาไว้
อันนี้บ้านของอัน
ค่ำแล้วบัดนี้เอ้า
แจ็คกี้ได้อพี่น้องแล้วละจ้ามุงหลังคาอหย่างทาสีแล้วเรียบร้อยแล้วมื้อนี้จักเพิ่นสิมานอนให้อยู่บ่
เอาลูกเข้านอนเด้อบัดนี้ไปเบิ่งอันนี้เรือนเรือนแจ็กกี้จะลืมถ่ายไว้ตอนกลางวันนี่ทาสีเป็นหลังคาเลยจ้ะสีงาม
ลืมถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น กลางเว็น
สีเทาคือหลังคาเลยจ้ะหลังคาก็หลังคาเก่าที่อั่นม้างออกเรือนนั่นล่ะจ้ะ
อันนี้กลางคืนจ้า ลืม ลืมถ่ายให้เบิ่งตอนกลางเว็นเนาะจ้ะทาสีเขากับหลังคาแล้ว
เรือนหลังใหญ่แล้วมันบ่ได้มาตรฐานสามีให้ม้างออกรื้อออกก็เลย เอาเก็บไว้ บัดนี้เอามาเฮ็ดเรือนให้หมาหลายยังเหลือหลาย
บ้านแจ็คกี
ไว้เฮ็ดคอกไก่
้เด้
เดี๋ยวเรือนแจ็กกี้เพิ่นบ่มานอนเด้จ้ะ
เพิ่นมานอน
จักเพิ่นไปไสซะไปอยู่เถียงตานี่
คำคูณมีไฟไล่ยุงนำ
อันนี้น้องเพิ่นคำคูณติดไฟโซลาร์เซลล์ไล่ยุงให้เพิ่นพร้อมหลับดีขนาดพู้น
รับคนตรวจตรวจนอนลูกนอน
สิหางสั่นดิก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 อยู่เพิ่นมีความสุขหมาคันหางเพิ่นหางเพิ่นสั่งสั่นน่ะจ้ะ
บ้านคำคูณจ้ะ นอนลูก
แสดงว่าเพิ่นมีความสุขหมา